บทนี้เราจะ มาศึกษาถึงวิธีการที่จะเล่นหุ้นปั่นนะครับ การจะเล่นหุ้นปั่นหรือเล่นหุ้นพื้นฐานไม่ดีเนี่ยนะครับ เราจะต้อง รู้จักรูปแบบการทำกราฟนะครับ รูปแบบของราคานะครับ วิชานี้เขาเรียกว่าการเคลื่อนย้ายซ้ายและขวานะครับภาวะหมีเนี่ย ไซเคิลการขึ้นมาของมันกับการลดลงของราคาเนี่ย จะทำให้จุดยอดนะครับ เมื่อมันจบไซเคิลครบคลื่นเนี่ยนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับแต่ส่วนภาวะกระทิงนะครับ จากเริ่มต้นจนจุดที่จบลงมาเนี่ย จะทำให้จุดยอดอยู่ทางขวานะครับ ถ้าเราแบ่งตรงกลางนะครับ แบ่งกลาง จากจุดที่เริ่มต้นขึ้นนะครับ จนถึงจุดที่มันจบลงไป นะครับภาวะกระทิงจะอยู่ทางขวาภาวะหมีจะอยู่ทางซ้ายนะครับ รูปแบบของหุ้นปั่นส่วนใหญ่จะเป็นแบบภาวะหมีนี่นะครับ เขาเนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานการดึงราคาขึ้นมาแรงๆนะครับ แล้วค่อยๆโปรย เพื่อจะได้ขายในราคาสูงๆในระยะเวลานานๆนะครับ เราจะมาศึกษารูปแบบภาวะหมีตรงนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนภาวะกระทิงเนี่ย เนื่องจาก แบบเป็นการลงทุนที่ดีนะครับ แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะ ไม่พูดถึง ในบทนี้นะครับ นี่เรามาศึกษาภาพภาวะหมีเนี่ยว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ มาดูภาพนะครับ ภาวะหมีบางทีจะเป็นไซเคิลแค่ แบบนี้รูปแบบ ABC แบบนี้3คลื่นแบบนี้นะครับ แต่ว่าใน3คลื่นเนี่ยมันจะมีคลื่นย่อยของเขาอีกครับเป็น1 2 3 4 5แบบนี้นะครับ จากทฤษฎีคลื่นของเอเลียต นะครับ ว่า คลื่นที่เดินทางตามแนวโน้มนะครับ จะสามารถมี5คลื่นได้นะครับ แต่นี่เนื่องจากมันเป็นไซเคิลขาลงเวลาดีดขึ้นจึงมีได้แค่3คลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิด5คลื่นอีกนะครับ เมื่อมันจบรอบใหญ่แล้ว มันจะดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก้าวเข้าสู่ ภาวะอะไรก็ตามนะครับ จะเปลี่ยนไซเคิลของเขาอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ว่าเป็น1 2 3 4 5นะครับ ซึ่งเป็นได้แค่คลื่น A คลื่นเดียวนะครับ แล้วก็จะดีดขึ้นไป3คลื่นทำเป็น B แล้วก็จะไปเริ่มต้นภาวะ แบบนี้อีก นะครับเริ่มต้นแบบ1 2 3 4 5แบบนี้ อีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง บางทีอาจจะใช้เวลานาน3ปี4ปีหรือ 2-3 ปีหรือจะ3เดือนหรือจะ5เดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเข้าไปดูกราฟเมื่อไหร่เราเห็นภาวะการยิงขึ้นมานะครับ แล้วโปรย1 2 3 4 5แบบนี้นะครับ เราก็ไปเข้าไปเล่นรอบสั้นๆนะครับ รอบ B ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็ออกไปจาก หุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปหาตัวใหม่ที่จะเป็นไซเคิล ลักษณะลง5คลื่นแล้วจะยิงนะครับ5คลื่นไม่ว่าจะเป็น5คลื่นย่อย แล้วยิงขึ้นนะครับมันจะไม่เกินไฮเดิมนะครับมันจะไม่สูงขึ้นกว่าเดิม นะครับ รูปแบบนี้เราจะเป็นกลยุทธ์ ในการเล่นหุ้นที่ พื้นฐานไม่ดีนะครับหรือว่าหุ้นที่ เป็นลักษณะหุ้นปั่นนะครับ จะมี2แบบแบบนี้นะครับคือหลักการก็คือลงครบ5คลื่นเมื่อไหร่เราเข้านะครับ แล้วก็ มันดีดขึ้นไปเราก็ขายนะครับแล้วรอมันโปรยลงมาใหม่ ก็เข้าไปใหม่นะครับเข้าไปเมื่อเรานับครบ5คลื่นแล้ว นะครับบอกว่า จะทำให้ท่านเกิดไอเดียได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจริงกันนะครับ เรามาดูตัวอย่าง ของดัชนีบ้านเรานะครับ เรื่องการเคลื่อนย้ายซ้ายและขวาเนี่ยนะครับ ไซเคิลในกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ที่มันเริ่มต้นจากขึ้นไปจนจบลงมานี่นะครับ ถ้าเราแบ่งครึ่งของกราฟ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะเห็นว่า จุดยอด ของตลาดสมัย 1,700 จุดเนี่ยอยู่ทางขวามือนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับเป็นการจบไซเคิลของกระทิง รอบนี้ไปแล้วนะครับ ส่วนการปรับตัวตรงช่วง ที่ขึ้นมาถึง 400 ประมาณ 500 จุดตรงนี้นะครับ แล้วพักตัวลงมาเนี่ย เป็นไซเคิลของตลาดหมีนะครับ ตัวอย่างดึงขึ้นมา โดยไม่มีพื้นฐานที่แท้จริงนะครับดัชนีจึงกลับไปสู่ พื้นฐานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไซเคิลรอบนี้ที่เราขึ้นมาเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าดัชนีไม่สามารถผ่าน 800 ไปได้ นะครับ แล้วมีการพักตัวทิ้งลงมานะครับ เพราะว่าหมีก็จะเข้าสู่ตลาดไทย นะครับอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่เท่าที่ดูจาก volume ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้ายังเพิ่มไม่หยุดนะครับ หรือยังทรงอยู่ได้ในระดับ 30,000 ล้านเนี่ยโอกาสที่จะทะลุ800 จุดไปก็จะมีนะครับ อันนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาศึกษาเรื่องดัชนีนะครับแต่ว่านี่เป็นรูปแบบแล้วก็ให้ศึกษาเรื่องไซเคิลของมันนะครับ มาดูตัวอย่างหุ้น แบบ BNT แล้วกันนะครับเห็นไหมครับว่า หุ้น BNT ก็จะเป็นหนึ่งในจำนวนหุ้นปั่นนะครับแล้วก็จะมีไซเคิลของเขาแบบนี้ครับ นะครับ1 2 3 4 5นะครับพอครบ5แล้วเนี่ย ก็จะมีการยิงขึ้นของราคาไปนะครับแล้วสังเกต volume นะครับ volume เพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นการขึ้นรอบใหม่ของตัว BNT นะครับจะดูว่าเขาไกลได้ขนาดไหน ก็เราจะมี วิธีการ ศึกษาเรื่องพวก volume แล้วก็ indicator ต่างๆเนี่ยในบทสรุปสุดท้ายผมจะสรุปไว้ให้นะครับ มาดู วิธีการเข้าซื้อที่จุดตรงนี้นะครับที่จะนับได้5คลื่นแล้วเราจะเข้าซื้อเนี่ย มันก็จะไม่แตกต่างจากเงื่อนไขที่เราเคยเรียนไปแล้วครับ ราคาหลุดโบลิงเกอร์ ลงมานะครับแล้วก็ RSI ต่ำกว่า 30 นะครับแต่ในซีรีส์ชุดนี้เนี่ย จะมีการเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ในจุดที่นับถึง 5 แล้ว แล้วก็จะดูว่าทำยังไงจะสรุปให้ตอนสุดท้ายแต่ว่า ตอนนี้ให้ดู pattern ก่อนว่า เราจะเข้าเนี่ย ต้องรอนับให้ครบ 5 ก่อน นะครับ และทีนี้เราก็จะมาดู APO นะครับก็เป็นรูปแบบเหมือนกันกับ BNT เมื่อสักครู่นะครับ มีการยิงขึ้นของราคาขึ้นมานะครับแล้วก็ โปรยลงมาถึง2 3 4 5นะครับ แล้วก็ จะเตรียมยิงขึ้นไป นะครับ ทีนี้ดูรูปแบบของ APO นะครับ เราสามารถนับขึ้นได้เป็น1 2 3 4 5อาจจะจบที่บริเวณ7บาทแล้วก็โปรยลงมาอีก5คลื่นนะครับคนที่เข้าไปซื้อ ก็ต้องรู้แล้วว่า มีความเสี่ยงที่จะจบตรง7บาทนะครับแต่ว่าเบสิกที่ท่านเรียนมาแล้วจากซีรีส์ชุดที่1ที่2คือถ้าเส้นค่าเฉลี่ย ระยะสั้นตัดระยะยาวลงมาเราก็ไม่ควรถือหุ้นแล้วนะครับถ้าจะเข้าไปเล่นหุ้นเนี่ย เมื่อมันถึง7ระดับ7บาทเราก็ต้องออกไปก่อนหรือว่า เราเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ยตัดลงเมื่อไหร่นะครับเราก็ขายแล้วก็ไปรอ อีกยาวไกลนะครับ แบบนับคือ1 2 3 4 5ซึ่งมันจะเป็นต้องรอ IPO ก็ได้แล้วไปดูตัวอื่นก็มีนะครับ ล็อกเล่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับว่า รูปแบบไซเคิลจากการยิงขึ้นไปของราคานะครับแล้วเกิดการพักตัวเป็นรูปแบบ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็จะมีการยิงขึ้นมาอีกนะครับรูปแบบนี้ล็อกเล่อาจจะขึ้นมาถึงระดับ4บาท นะครับแล้วก็อาจจะโปรยลงมาอีก หรือจะต่อขึ้นไปเราก็ ติดตามดูแล้วกันนะครับว่า pattern มันจะเป็นแบบไหน นะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับ B-Land ก็จะเป็นแบบนี้นี่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่ได้ชี้นำให้เล่นหุ้นหรือซื้อหุ้นพวกนี้นะครับเป็นตัวอย่างให้ดู นะครับว่า มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้า SSI เราก็จะเห็น นะครับเป็นอาจจะเป็นลักษณะ แบบนี้ ระเบิดเป็น double zigzag นะครับ5คลื่นแล้วก็ เป็นคลื่น B ขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงอีก5คลื่น นะครับมีโอกาสที่ SSI เนี่ย จะดีดขึ้นไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Jazz ด้วยครับนะครับหุ้นจาก Jazz นะครับก็ลง5คลื่น นะครับแล้วก็พักตัวเป็นแบบ3คลื่นขึ้นไป แล้วก็ลงมาอีก5คลื่น เห็นไหมครับ แบบนี้1 2 3 4 5นะครับ ลักษณะแบบนี้ตอนนี้กำลังต่อตัวขึ้นไปพร้อม volume นะครับแจ๊สพร้อม volume เวลาปรับตัวลง volume ลดลงด้วย นะครับ JAS เนี่ยเราสามารถเข้าไปเสี่ยงซื้อได้ ถ้าเกิดราคา ต่ำกว่าจุด46ก็ต้องเลิกเล่นไปก่อนนะครับเพราะว่าการต่อตัวขึ้นไปแบบ ทฤษฎีขึ้นของเอเลียต 1 2 3 4 5 ก็อาจจะไม่ได้เป็นจริงก็ได้นะครับ ถ้าตราบใดไม่ต่ำกว่าจุด46ก็ สามารถถือได้สำหรับคนที่มีหุ้นตัวนี้นะครับแต่นี่ไม่ได้ชี้นำให้ซื้อนะครับเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าวิธีการที่เราจะ เข้าไปซื้อหุ้นเนี่ย จะต้อง ดูอย่างไรนะครับว่าเขาจะเล่นกันยังไงไม่ใช่ว่าไปถือหุ้น ซื้อไปแล้วผิดทางก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วไปถือหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหุ้นที่มีพื้นฐานดีๆอย่างเช่นปตท.นะครับเราก็สามารถถือได้จนกระทั่ง มันเต็มมูลค่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า เล่นหุ้นปั่นเราต้องรู้ไซเคิลของมันนะครับว่าถ้าเราผิดพลาด นะครับเราไปติดดอยสูงๆเนี่ย เราต้องรออีกนานมากๆนะครับกว่าจะได้ ราคาเดิมกลับมาอีก ซึ่งทำให้เราเสียโอกาสไปนะครับ เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายให้ นะครับว่า เราควรจะทำยังไงนะครับเราจะดูยังไงเล่นยังไงอีกทีนึงนะครับ